ครับ
สวัสดีครับยุทธจักร ตลาดคนเดินเพลินเมืองพลครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด 100 ปอนด์เลยพิกัดแชมป์เราเลยเนาะน้ำหนักนี้เมื่อกี้มาสอบเป็นไง
ปอนด์ครับ เกินจุดแปดครับ
จุดแปดนะนิดหน่อย3-4 ขีดแล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่ค่ายมวยปอปะอินครับ
มีใครช่วยปั้มช่วยซ้อมบ้างครับ
มีอานนท์แบงค์ไทยบัวเขียวครับ
ก็ไปพี่ช่วยกันเนาะเก็บตัวมากี่วันครับไฟนี้
ครับผม 3 อาทิตย์กว่าครับ
ก็พอดีเลยแล้วล่าสุดชกไว้ที่ไหน
อ้อมน้อยครับ
เป็นไงครับวันนั้น
ชนะน็อกยกสี่วุฒิชัยกอวุฒิชัยครับ
ข้ามไปชกที่นู่นก็น็อกเข้ามา
ครับผม
แล้วกลับมาที่นี่เจอใครครับพรุ่งนี้
เจอ เหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นครับ
เหนือพยัคฆ์เคยเจอกันไหม
ยังครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ดูนิดหน่อยครับ
ก็ศึกษามานิดหน่อยนะเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็บู๊ดุดันครับเข่าในครับ
ครับ วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ตามสไตล์
ก็ฝีมือของเราเนาะคิดว่าถ้าต้นๆเขามาแรกเลยเราทำไงอะ
ก็ไปเรื่อยๆครับ
คิดว่าเอาศัยฝีมือเราอยู่นะ
อืม
แล้วเราในชีวิตนี้ป้องกันแชมป์มากี่ไฟต์แล้ว
ยังครับ
ยังเลยนี่คือได้มาก็นี่เพิ่งป้องครั้งแรกเลย ยังตื่นเต้นอยู่ไหม
ยังไม่ครับ
ก็หายตื่นเต้นแล้วเนาะเราอยู่แล้วครับ
อายุ20ครับ
ครบคนจังหวัด
หนองคายครับ
ไปปล่อยกิโล
49 50ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ตาซ้ายหรือขวา
ขวา
สูง100
67ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
50กว่าครั้ง
ฝากไปต้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ก็ช่วยเชียร์ยุทธจักร ตลาดคนเดินเพลินเมืองพลด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ